พบกับท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตที่เคารพ กับผมนายศิรัตน์ช่วยรักษารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดฝึกอบรมหลักสูตรพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำศูนย์ ในพื้นที่ ในระดับจังหวัดได้รับการปกป้องคุ้มครองส่งเสริมความรู้ความเข้าใจบทบาทหน้าที่ ของตนเองปฏิบัติตามระเบียบ ของกระทรวงศึกษาธิการ ข้อบังคับของสถานศึกษา
ภัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1ทุกท่านนะครับ อย่างที่ท่านรองนั้นพูดนะครับพูดไปพูดมาเสียงมันก็จะหมด ผู้ที่เป็นลูกจ้าง พนักงานราชการ นะครับ3 ปีขึ้นไป ก็จะจ่อมาเป็นรอบที่2นะครับว่า ปัญหาเด็กและเยาวชนเรานะครับ เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อ สังคมในภาพรวม นะครับ ท่านจะเห็นว่า ทุกวันนี้นะครับมีข่าวอีกตัวหนึ่งที่แทรกเข้ามานะครับน่ากลัวด้วย ก็คือ สารไซยาไนด์นะครับ ทำให้หลายๆคนไม่กล้าที่จะดื่ม อะไรก็คาดว่าจะสอบนะครับสอบครูผู้ช่วย ในวันที่ 24 25 มิถุนายนครับ เสร็จสิ้นทุกกระบวนการก็คือวันที่ ภายในเดือนกรกฎาคมนั่นแหละนะครับอันนี้คือสอบแข่งขันนะครับ
เขียนชื่อและก็หมายเลขตัวโตหน่อยแค่นั้นเองพอนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณ ย้ำว่าข้อสอบ P-test ไม่มีผลอะไรต่อท่าน
การกินของเด็กมีกี่ระดับ